ครับวันนี้จะมาดู พี่เกาะ
มือกลองมา
มือกลองมะพร้าวห้าวสาวดอกคูณนะครับ จะมาเช็คกองเพื่อจะเข้าร่วมงานบุญ ข้าวประดับดิน หรือว่า บุญพวงมาลัยบ้านผมนะครับ พวงมาลัยหนึ่งเดือนในโลก แต่กองวันนี้ยังมาไม่ครบได้แค่สอง ใบเอง เอาด้วยไอ
อันนี้คือการสาธิตนะฮะ สาธิตการตีกลองหันกลองโปงลาง ของมะพร้าวห้าวสารคุณแต่ก่อนประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมา ก็ได้รับถ้วยพระราชทานจาก จำชื่อไม่ได้แต่แล้วได้มาแล้วหนึ่งชุด ต่อไปเป็นการตีจังหวะ เซิร์งก่อน
ครับนี่คือจังหวะเซิร์ฟนะครับ
ที่สองลูกนะถ้ามีมาสีลูก เอาสีโคตรบูรณ์ต่อครับ
อันนี้คือ สีโคตรบูรณ์นะครับ
พ่อนี่ พ่อ นี่หมุน กองสองหน่วย ต่อเป็นลำภูไทย
ต่อไปเป็นลำพูไทยนะครับ ตีกลองลำพูไทยนะครับ คือวันนี้กลองไม่ครบนะครับ แต่ว่าก็เพราะอยู่นะครับ
ต่อด้วยสามซ่านะ
เอาต่อไปเป็นสามชาตินะครับ
เอาละเจ็บมือแล้ว หนังมันแห้ง หนังมันชื้น
เอาละครับตัวนี้คือจบแล้วนะครับ เอาฟัง บรรยายจากพี่เกาะครับมือกลองแห่งหนุ่มมะพร้าวห้าวสาวดอกคูณครับ วันนี้เป็นยังไงครับตีกลองครับ สวัสดีครับ
ครับกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ผมก็อายุ53ปีแล้วนะฮะยังหนุ่มยังแน่นแต่ก่อนผมเริ่มตีตั้งแต่อายุ14ปี การตีกลองหางนะครับเป็นกลองที่ เนื้อวัวธรรมชาติมันจะเพาะจะนุ่มไม่เหมือนทอมบ้าไม่เหมือนโพลิชัน การหัดตีกลองแล้วลูกหลานท่านผู้ใดถ้าได้ชมได้ดูแล้ว คือมือสำคัญคือครึ่งหนึ่งของมือ ตีไม่ต้องเน้นนิ้วสไตล์การโยก การเล่นใหญ่เวที สไตล์ นะ คือให้พี่น้องได้ดูแล้วให้ลูกหลานได้เห็นว่าการ เล่นดนตรีนี่นะ มันจะช่วยเราหลายอย่างคือ จิตใจก็สนุกสนาน แล้วก็ห่างเหินยาเสพติด นะมีเวลาอยู่กับดนตรีจะดีที่สุด วันหนึ่งชั่วโมงเดียว ก็ยังดีนะครับพี่น้อง ยังไม่ได้ก็ร้องเพลงหรือผิวปากก็ดีคนเรา ความสุขที่แท้จริงคือ ดนตรีครับ
โอเคเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับผม